เออ
อืม
ครับสวัสดีครับอาจารย์แหล่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีค่ะ
สวัสดี เอฟ ซี
งวดที่แล้วเข้าตัวไหนหนึ่งศูนย์หกเนาะอาจารย์แหล่เนาะ
ทุกท่าน หนึ่งหก
อาจารย์แด
หนึ่งหกศูนย์
ศูนย์ แม่น
หนึ่งหกศูนย์บ่
อืม
บ่ซื้อตัวนี้บ่ได้เงินเพิ่นว่า
หนึ่ง วันนี้ผู้ใดผู้ซื้อตัวนี้กับผู้ใดเงินอีกพี่น้อง
โอ้เจ้าคือมั่นใจแท้
มั่นใจเด้เพราะว่าปีไก่มันมาลักษณะนั้นนี่แหละ ถือเกือบ เราจะก่อนเขาพรรษาเดือนหนึ่ง จนไปหาออกพรรษา
ป๊าดเจ้าถูกโดนเลยแม่นบ่
แม่นแต่ว่าบ่ซื้อบ่ได้เด้แต่ว่าต้องบอกอย่างเดียว
ผู้ใดซื้อให้อาจารย์แหล่จ้ะ
ให้อย่าง
โอ
ต้อ้งให้เอายังไงว่าอาศัยบอกคนเอา
ค่ะ
อาศัยบอกคนเอา
แม่นปานหยัง
อยู่ไกลบันไดก็ถืองวดที่ผ่านมาเอ้ปีที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
แม่นสิไปเชียงรายก็ถือ แต่ว่า
ค่ะ
นี่ล่ะช่วงระยะก่อนจะเข้าพรรษาเนี่ยขอให้ปู่มาซะก่อน มาแล้วพี่น้องหลายผู้หลายคนถาถามคือกัน
ปู่นี่คือปู่หยังค่ะ
ปู่นี่ปู่อยู่บ้าน
ปู่พญานาคบ่หรือปู่ฤาษี
เป็นปู่ปู่พญานาค
อื
อื
ม
ม
ปู่ดำ ปู่เขาเออเราก็เอิ้นเราเอิ้นในความฝันเนาะเราก็เอิ้นบักดำบักดำบักดำเอิ้นเอิ้นข่อยจังซี่นะ
อืม
เอิ้นผมเอิ้นบักดำบักดำจังซี่ มื้อคืนมื้อคืนก่อนมื้อวันพระน่ะฝันพี่น้อง
วันพระเนี่ยบ่
แม่น
คันวันพระนี่ฝันโลด
ฝันแล้วก็ฝันบ่โดนฝันวันเดียวเท่านั้น แต่ละวันจะฝันแค่เดียว
อืม
ฝันว่าจังซี่พี่น้องฝันว่าปู่น่ะ เป็นคนเด้แต่ว่าหำมาเป็นคนพ้นหนวดยาวผมผมมีแหละตกบาไหลไปละแต่ว่าเป็นผู้ชายกล้ามใหญ่ๆย่างมา คนของคนหยังเข้ามา เข้ามาในเดินในความฝันน่ะทั้งบ้านน่ะอยู่ข้างบ้านน่ะมันเป็นเดินเป็นเดินดิน
เดิน
มีต้นโพธิ์ต้นหนึ่งจังซี่นะ อยู่ในข้างบ้านในความฝัน
อืม ขนเข้าข้างบ้าน
แม่น ก็เลยถามว่า
บ่ได้ขนเข้าในบ้านแม่นบ่
บ่คนเข้าข้างบ้านน่ะ ปกติจะมีเฮ็ดเฮ็ดเป็นลานลานไว้ถวายเพิ่นกราบเพิ่นอยู่หั่นนะ แต่กี้มันเป็นน้ำสร้างเก่าตั้งแต่สมัยโบราณเด้อพี่น้องแต่ว่าได้ถมเพิ่นไว้ ได้ถมไว้แต่ว่าเพราะว่ามัน ถ้าแม่นเราสร้างโรงรถมันจะกวมก็เลยปิดไว้ซะก่อนจังซี้นะ
อืม
บัดนี้ในความฝันน่ะว่า สิเข้าพรรษาแล้วกูสิมาจำพรรษาเราว่าจังซี้นะ ในความ
อืม
อืม
ฝันน่ะได้ถามว่า เอ้าปู่ พากันมาหยังมาจำพรรษาเราว่า
อืม
มาจำพรรษานี่ สิอยู่จักมื้อเลยถามนี่นะในความฝันห้วย พรรษาหนึ่งมันร้อยอันมันพรรษาหนึ่ง สามร้อยเจ็ดสิบมื้อ พรรษาหนึ่งไม่น้องหนึ่งไตรมาสเราว่าสินะหนึ่งไตรมาส แต่ว่ามื้อนี้นี่สิมาสามไตรมาส
อืมสามไตรมาส
สามไตรมาส สามร้อยเจ็ดสิบวัน
สามร้อยเจ็ดสิบวัน
ผู้ใดบ่ซื้อศูนย์เอ้ยสามศูนย์เจ็ดวันนี้บ่ได้เงินคือเก่าพี่น้องตัดเลนเอา
เพิ่นมาบอกว่าสามไตรมาส
แม่น
ไตรมาสนี่มันคือหยังอาจารย์แหล่
บ่ฮู้เนี่ย
เป็นศัพท์เพิ่นบอก
แต่ว่าเพิ่นว่านั่นนั่น
ในความฝันใช่ไหมอาจารย์แหละ
แม่นในฝันสามร้อยเจ็ดสิบวันสามศูนย์เจ็ดพี่น้องไปตัดเลนเอา
อืม
สามศูนย์เจ็ดสามเจ็ดศูนย์เนี่ยเนาะ
แม่นตัดเลนเอา
อืม
อืม
ระหว่างสามศูนย์เจ็ดพี่น้องต้องเข้าใจในนี้เด้อถ้าว่าพี่น้องว่าสามศูนย์มันออกไปแล้ว
ค่ะ
ให้พี่น้องไปซื้อหนึ่งสาม
กับว่าเนี่ยเด้ออาจารย์แหล่ออกแล้วออกอีก
แต่ผู้ใดบ่ซื้อตัวนี้บ่ได้เงินพี่น้องแอดบอกได้อย่างเดียวแต่ว่าให้ซื้อซื้อบ่ได้
แม่นครับ
เพราะว่ามีหน้าที่บอก
อืม
เพราะออกว่าลักษณะเป็นในสี่มานี่บ่แม่นน้อยๆปีได้พี่น้อง
เคยถูกแบบนี้เหรอครับอาจารย์แหละ
นี่แหละก่อนจะเข้าพรรษาเนี่ยจนไปหาออกพรรษา
โอ้ทุกปีเลย
บัดนี้เพิ่นมีคนพ่อใหญ่หนึ่งพ่อใหญ่หนึ่งใส่เสื้อบักสมคือเสื้อบักกะแลงไม่ยิ่งไหม
อืม
ใส่เสื้อบักกะแลงผู้เฒ่าเพิ่นว่าปู่บอกจะไปจุดพลุถ้าเจ้าจุดขึ้นเราจะให้เจ้าสิบงวด
อืม
โอ้ยภาษาจุดพลุในความฝันเด้
อ่า
ภาษาจุดพลุผู้ใดสิจุดบ่ติดบ่แตกเลยว่าจังซี่มันมีแล้วว่าคนจุดบ่แตกเลยก็มีแล้วว่าเออแล้วในความฝันนี่จุด
อืม
ตั้มโลดในความฝันน่ะ
จุดหยังค่ะ
โอ้จะให้สิบงวดบ่อาจารย์แหละ
แม่น
จุดพลุบ่
โอ
จุดพลุ้ พ่อใหญ่ใส่เสื้อบักกะแลงคือแม่ยิ่งนี่นะเรามาบอก
ครับ
ปู่ว่าให้เจ้าเราไปจุดพลุเบิ่ง
อ่า
ปีนี้มันเราว่าจังซี่เพิ่นสิให้สิบงวดถ้าผู้ใดจุดพลุแตก
อ๋ออาจารย์แหละจุดแตก
โอ้ยแตกสนั่นสนั่นเลยตั้มเลยในความฝันน่ะ
อ
โอื้
ม
คือ
ในจุดในความฝันน่ะ
คือปู่เนี่ยจะให้สิบงวดเลย
แม่น
อันนี้งวดแรกใช่ไหมอาจารย์แหละ
งวดแรกงวดเอาง่ายๆว่า
เอางวดบ่หันนับบ่
งวดที่สอง
งวดที่สองโอ
งวดบ่หันกับเขาเด้อือ
้นับอยู่เนาะ
งวดมาหันหนึ่งหกเนาะ
ครับผม
อืม
งวดนี้ว่าเป็นงวดที่สองค่ะ
งวดที่สอง
เพิ่นเพิ่นตัวใดก่อตัวใดก่ออาจารย์
สามศูนย์เจ็ด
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 สามศูนย์เจ็ดพี่น้องตัดเลนเอาอยู่ในในในสามตัวนี้ล่ะหลายคนหลายคนว่ามีไม่ใช่ย้อนไปตัดเลนแต่ว่าเรื่องความฝันกับเขาเด้สร้างตายเนาะ
อืม อ่า ครับ
สร้างตายกับเขา
สามศูนย์เจ็ดนะครับ
สามศูนย์เจ็ดฝันแต่ตองวดพุ่นบ่
ฝันจะบรรพระมาหัน
ตัดสามศูนย์ศูนย์เจ็ดเนาะ
ถ้าผู้ใดว่า
สามเจ็ด
สามศูนย์มันออกแล้วพี่น้องให้ซื้อขึ้นเอาก็คือหนึ่งสาม
หนึ่งสามบ่ตัวหนึ่งสามศูนย์เจ็ดนี่
แม่น แม่น
แต่ว่าสองตัวนี่ขึ้นหนึ่งสาม
แม่น
กับว่าแน่เด้อ
ผู้ใดซื้อบ่ได้ผู้ใดบ่ซื้อบ่ได้เงินพี่น้อง
อืม
บ่แม่นขี้แขวงวดบางหันก็ว่านั่นนี่ล่ะบ่แม่นขี้แขว
เออ เออ
<laughs> มั่นใจพี่เนาะ
แม่นแม่นครับเพราะว่ามันเอาไงมามันเป็นมานี่บ่แม่นน้อยๆปีเนาะ
อืม
ตั้งแต่ระยะเขาก่อนเข้าพรรษา ตั้งแต่ก่อนเข้าพรรษาแล้วก็มาพู้นล่ะออกพรรษาแล้ว
อืม
ออกพรรษาแล้วโดประมาณเดือนหนึ่งสองเดือนหายเด้อบัดนี้
อืม เอาง่ายๆว่าปู่พญานาคมาอยู่นำ
แม่น
ปู่ดำชื่อเพิ่น
แม่น
แต่ว่าก็แปลกไปบ้านจารย์แหล่นี่คือปลวกขึ้นเต็มกำแพงเนาะ
แม่น
จารย์แหล่ขุดออกก็ขึ้นใหม่บ่อาจารย์
ขึ้นใหม่เว้าเรื่องอั่นแต่กี้แต่น้อยพี่น้อง ตกน้ำน่ะบ่ตายเดะ
อืม
ไผ
ผมเนี่ย
โอ้ คือว่าจั่งซั้น
ตกน้ำนี่เขาผู้ใดนี่บ่ตายแล้วล่ะ
อืม
ตายตายแล้วว่าซั่นผู้ใดก็แบกแบกมาตั้งแต่สมัยแต่กี้มันอยู่อุบลเนาะมันเป็นน้ำห้วยห้วยน้ำมูลเนาะ
อืม
ตกน้ำมูล ผู้ใดก็ว่าตาย แต่ว่าในในในความรู้สึกเจ้าของน่ะคือขี้แข่นี่แหม
อืม
ขี้ควายอีแข่
ขี่คออีแข้
แม่น
แข้มาส่ง
ในความในความคิดเจ้าของเด้อแต่ว่าจำความได้เดะว่าเขาขี่ควายอีแข่ แต่ว่ามารู้เมื่ออีกเทื่อหนึ่งอยู่โรงบาลผู้ใดเขาก็ว่าตายแล้วล่ะ เตรียมสิเอาเตรียมสิเอาใส่โลงใส่หยังแล้วน่ะ
โอ้ แต่น้อยน้อยนี่ตกน้ำ
แม่น แล้วก็ฝันอยู่กับเพิ่นมาจั่งซี้ล่ะ เสียงเครื่องบินพี่น้อง
เสียงเครื่องบิน
เสียงแซวๆพี่น้อง
เสียงเครื่องบินครับผม
เดี๋ยวท่าเครื่องบินไปก่อน
งวดนี้พี่น้องอย่าลืมผู้ใดไปธนาคารได้ให้ไป
<laughs> อ๋อสามารถไปธนาคารได้
แม่น
โอ้
เผลอบ่ได้เด้อพี่น้องกับธนาคารผู้ใดไปได้ไป
ครับ
ผู้ใดไปได้บ่ได้ก็รัฐบาล
อืม
ลอตเตอรี่เนาะ
บ่ซื้อ สามศูนย์เจ็ด
เอา
อืม
บ่ได้เงินพี่น้อง
อาจารย์
คันมักนำอาจารย์แหล่ก็ตามได้
อาจารย์แหละถือ ถือสไลด์ด้วยอาจารย์แหละอ่ามันมีหลายกล้องนะครับผม
เอาทั้งพี่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะมาทั้งพี่ก่อน
อ่า
ค่ะ
สามศูนย์เจ็ดใช่ไหมอาจารย์แหละ
แม่น
หางเดียวเลย
หางเดียวขอรอพี่น้องไปตัดลิ้นเอา
ค่ะ
อืม
หางเดียวคอลอ
ถ้าสามศูนย์ซื้อไม่ได้ก็ซื้อให้ซื้อหนึ่งสาม
แม่น
โอ้ครับผมเอาเป็นแนวทางของอาจารย์แหล่เป็นความฝันนะครับผม
แม่น
ฝันคิ้วเดะล่ะเนาะ
คือปู่จะให้สิบงวด
แม่น
งวดนี้งวดที่สองละ
พ่อใหญ่ใส่บักเสือบักกะแดงแล้วมาบอกเราว่า
อ่า
ปู่บอกว่าผู้ใดจุดธูปเอ้ยจุดพลุแตกเพิ่นสิให้สิบงวดภาษาจุดพลุผู้ใดจุดก็แตกตัวในความฝันน่ะนะ
อ่า อืม
บ่แน่เด้อเราว่าลางคนก็จุดบ่แตกประมาณซี้นะ
อืม บ่แม่นอาจารย์แหล่สิดังบ่น้อ
ครับผม
ดังปานพลุเขา
แมนอยู่
โอ้ยสาธุเด้อครูบาอาจารย์ก็ได้หลวงปู่ก็ได้
เอิ้น เป็นแนวทางจากอาจารย์แหล่เพิ่นแบ่งปันให้
ครับผม
แม่นครับ
ช่วงเข้าพรรษาจะแม่นเป็นพิเศษว่าซั้น
แม่นครับ
ค่ะ
เอาให้โชคให้หมานครับพี่น้องครับ
ครับ
อืม ค่ะ เป็นเพื่อความบันเทิงเนาะค่ะเนาะ ของอาจารย์แหล่ เอายกขึ้นไหม เอา เอฟ ซี ก็แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นำแน่เนาะค่ะ เป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมต่ำกว่า ยี่สิบ ปีก็ให้มีผู้ใหญ่คอยชี้แนะด้วยค่ะ